หม้อแดงหม้อเดิมกับประสบการณ์แบบใหม่ผัดแห้งสูตรลับที่ไม่เหมือนใครยิ่งผัดยิ่งหอมกรุ่นต้นตำรับเรื่องสุกี้จะเป็นใครได้ที่ไหน
ซอส
กินอะไร กินอะไรไปกิน MK เพลงนี้อยู่ในหัวตลอดเลย มาครั้งนี้ชีเสิร์ฟเมนูใหม่ MK สุกี้ผัดแห้ง จากที่เคยกินต้มแบบฟินๆซดน้ำร้อนๆเพิ่มความอินฟินหน้าหม้อแดงหม้อเดิมเพราะครั้งนี้มีคนมาผัดให้ถึงโต๊ะสุกี้ผัดแห้งเขามีให้เลือกหลากหลายนะสุกี้หมูสุกี้เนื้อหรือว่าซีฟู้ดผัดกันหอมกรุ่นเรียกน้ำย่อยกันถึงโต๊ะเลยแล้วตัวซอสของเขาคือคิดใหม่สำหรับผัดแห้งโดยเฉพาะเลย
มา เซตซุ มา
ตัวซอสเขาทำมาได้ดีเลยนะ อร่อยครบรสแบบไม่ต้องปรุงเพิ่ม อร่อยแค่ไหนต้องมาลองกันเองนะ ราคาเริ่มต้น หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาท แนะนำนะเหมาะกับ สอง คนอร่อยคุ้มอิ่มพอดี
สำหรับใครที่จะ
ดี ไอ วาย เพิ่มท็อปปิ้งของโปรด add-on เขาก็มีนะ แต่สำหรับใครที่มาหลายคนพี่จิตแนะนำให้สั่งเป็นเซตนะ เซตสุดคุ้มแล้วก็เซตจัดเต็ม รวมเมนู signature เป็ดย่างหมูกรอบมีหยกติ่มซำมาไว้ให้แล้ว ซอสสูตรลับที่ว่าใหม่แล้วขอแชร์ trick กินสุกี้ผัดแห้ง MK ยังไงให้คุ้ม แค่จ่ายด้วยแอปเป๋าตังเปรับส่วนลดไปเลย ห้าสิบ บาทสำหรับเมนู MK สุกี้ผัดแห้งหมูเนื้อและซีฟู้ดเท่านั้นนะสาวก MK รีบไปลองกันเลยนะ ตั้งแต่วันนี้ถึง สามสิบเอ็ด สิงหาคม สองห้าหกแปด ที่ MK ทุกสาขา ยกเว้น MK Buffet MK Go MK Lite